เอาละอย่าไป
สวัสดีครับเมนูอีสานวันนี้ครับย่างปลาข้อใหญ่และ
นี่งานของปัวเลย เออ
และปิ้งปลาไหล
หาจับเลย
แจ่วมะกอก ย่างซีน ก้อยซีนโอ้ บรากบรอง ผักหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง
เออคน
นอกจากนั้นเราก็มีผักหนอกและ
คนแค่ คนคนจะแห่
ผักหนอกน่ากินมาก
เอาเจ้า
ผักหนอกแล้วต้องออกมา นี่ มื้อนี้
เนี่ยบ่ถึง
แนวอยู่แนวกินเรามันเป็นตะกินยิ่งนัก
หลังมึงไงกินก้อย
อะไรห
หัวัให้พ่อเฒ่า
วปลาไหลให้พ่อเฒ่าอีกแล้ว จานคิว
เอาแม่กินข้าว
อ่ะ
มาทำไม
เอาเบียร์มาพอที่ตู้
เอาเอาปลามาโชว์หน่อย
เบียร์อยู่ตู้คนมากินครับมากินเขา
เอาน้ำอุ่นล้นบ่
นี่คือปลาข้ออเมซอนครับ
เอ้ยเปิดอัน
เอามาย่าง
ตาเอ้ย
สดๆแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองคือเก่าครับผม
ไอเปิดน้ำไว้บ่ลูก
ขอบคุณมากมายครับที่รับชมครับที่ติดตามเลยนะครับผม
จะอาบไง
มาให้
ขอบคุณครับ
โอ้ยขวดน้อย